ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าวาดรูป ฝันเห็นตัวเองกำลังวาดรูปแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองกำลังวาดรูปแปลว่าอะไร มีคนต้องการจะทำร้ายร่างกายท่าน มีคนต้องการจะทำร้ายร่างกายคุณ คุณจะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน คุณจะทะเลาะกับคนที่ ท่านจะทะเลาะกับคนที่มีอำนาจมากกว่า ท่านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ โรคผิวหนัง ท่านจะถูกคนที่มีอำนาจกดดัน เช่น ทะเลาะกับมาเฟีย ทะเลาะกับเจ้าหนี้ ทะเลาะกับมาเฟีย ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงนี้ดวงไม่ดีเอามากๆ ก็จะมาดูเพิ่มนะคะ The Moon ค่ะ จะถูกใส่ร้ายป้ายสี มีคนต้องการจะกลั่นแกล้ง ให้ระวังโจร ให้ระวังถูกข่มขืน ให้ระวังถูกทำร้าย ให้ระวังถูกข่มขืน ให้ระวังถูกทำร้าย ให้ระวังถูกข่มขืน ให้ระวังถูกทำร้ายร่างกาย ให้ระวังโจร ให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงอายุน้อยกว่า เช่น ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากลูกสาว น้องสาว ลูกสาว แฟนเด็ก นะคะ อันเนี้ยก็คือคุณควรจะไปทำบุญนะ ให้คุณอะทำบุญอะสัก 30-40 บาท คุณควรจะไปทำบุญที่วัดไกลๆ วัดในบ้านนอก ให้อันนี้จะเกี่ยวกับโรงพยาบาลน่ะ ให้คุณน่ะทำบุญในวัดที่ว่า อันนี้ให้คุณทำบุญน่ะในวัดที่อยู่ มีวัดแถวสุรินทร์น่ะ วัดที่เขาปลูกข้าวกัน แล้วก็ให้คุณน่ะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ให้คุณน่ะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดทำบุญในวัดบ้านนอกจะดี ใบเนี้ยให้ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับโรงพยาบาลแก้เคล็ด ให้ไปทำบุญกับวัดบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ ให้ทำบุญกับวัดที่อยู่แถบสุรินทร์น่ะ ช่วงเนี้ยจะมีคนคิดร้ายแต่งเรื่องกลั่นแกล้ง ให้ทำบุญแก้เคล็ด เลขนำโชค 2 216 216 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ